ลงเสียงสปอร์ตสองตัวโดยใช้เสียงสองสไตล์เป็นอย่างไรไปชมกันค่ะสปอร์ตตัวที่หนึ่งนะคะเป็นสปอร์ตเกี่ยวกับในเรื่องของการทำบุญนะคะดังนั้นเสียงที่ใช้จะต้องใช้เสียงที่นุ่มแล้วก็ใช้เสียงที่เป็นลมๆเยอะๆเ,เพื่อเป็นการสร้างแรงศรัทธาแบบนี้ ขอเชิญร่วมทาบุญพระป่ามหากุศลในการจัดสร้างพระพุทธ,ธเมตตาณวัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรียอดทาบุญทั้งหมดจะใช้ในการสมทบเพื่อบริจาคเข้ามูลนิธิเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้กับสปอร์ตตัวที่สองเป็นสปอร์ตเกี่ยวกับงานนวนเด็กดังนั้นน้ำเสียงที่ใช้จะต้องดูสดใสน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบเด็กน้อยแบบนี้ ขอเชิญน้องๆมาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี2565มีเครื่องเล่นมากมายอาหารการกินครบแล้วก็ได้ของขวัญของรางวัลกลับบ้านเยอะแยะแน่นอนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเป็นยังไงคะกับการลงเสียงสปอตสตัวโดยใช้น้ำเสียงแบบ2สไตล์น้ำเสียงสเสริมความศรัทธากับน้ำเสียงที่สดใสเหมาะกับวัยเด็กแบบนี้ละคะ่ะ